สาวลงไปใส่แต่ลูกสาว
เดี๋ยวไปเอิ้นมาอีกก็ได้อุตส่าห์อยากขายอยากขาย ยังเหลืออยู่เด้อจ้า จ้า
สองข้ามเปอร์เซ็นต์
เห็นลูกไหมแม่แก้มยังแม่แก้มไปเติม
เอาอีกเด้อพี่น้องลูกชิ้นยังเหลือหลายอยู่
แม่แม่จะทำแบบเหมือนคนต่างประเทศไม่ได้นะ
ต่างประเทศไหนลูก
แม่จ้านั่งก็ได้ด้วยจ้ะ
อย่าต่อยันว่าต้องถามต่อกันเลยหนูเท่านี้
ทอดสดๆใหม่ๆเลยทอดไปเลยครับ
นั่นล่ะ
โอ้ยแม่ค้าก็เป็นตาแซ่บเนาะพวกแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะท่านมีเวลาตอบ
แม่บีได้รับแม่บี
ก็เอิญมากะเพรานี่ค่ะ
ดีเด ดีเดร้านหนึ่ง มาเปิดดูซื้อ
มาได้แมว
ยังมีอีกเพียบนะคะ
เอาอีกมาจ้ะ
เออใช่อยู่ ก็อีกว่าจากกันว่าปากเสีย
กุ้งหญิงอ่ะทอดลูกชิ้นให้แม่กินนะคะ เอาทอดแล้วตี
โอ้ย
โอ้ย
ไม่แรงมากนะเนี่ย
อ้วนเมื่อวานปากอันนึงมันบอกสิล่ะครับกูกูถอนแขวมันสี่เหลี่ยมเมื่อวานเอาบ่
มันเลยไปเป็นปั้นความเบิดปากเหรอตี
มันจะมีแขวว่าจะยำกะเออเบิดวงหยอกกันได้สอง เบิดวงหยอกกันได้สอง
ยังเหลืออยู่นะ
สัญหา
เอาละค่ะพี่น้องเรากินอะไรมาจะกินอะไรกันไหมคะ ไม่ยัง
ที่ลาวผู้หญิงไห้ได้นี่
แต่
นี่แหละนี่กำลังจะไห้
กำลังสิให้ยังไง เขาถามเผื่อมารยาท
เขาขอน้ำจิ้มนะคะปอ
ปกกัน ปกเตียงกันแล้วที่ข้าพ่อ ก็เลยสิว่าจบเป็นเอาหันมาพี่ มึงสมพ่อเขาเจ้าช่วงล่ะ
เดี๋ยวคุณคน
เออช่วงไหน
เป้าไปเอาเสียง
ไปเอาหยังก็เป็นหยังพี่เต็มกระตาอยู่พี่ของข่อยเลย
พี่ลูกชิ้นปลา
โอ้ย
มาถ่ายเจ้าของมาเนี่ย
เอาเอาหัวตะไทยเขาสิจบคลิปแล้วสวัสดีสองรอบแล้วก็จะถึงลงอยู่
เอา
มันจะเทาปากเพราะน้ำตีแขนประมาณนี้
เออโดย บักสั่งเนี่ยคือบางจันไปมึงต้องกินน้ำอันนี้มันจังเข่ากัน มันคือรู้ว่าข่อยกินน้ำอันนี้
แต่มาผ่านเพื่อเอาน้ำ
ว่ามีอันโออิชิรสน้ำผึ้งผสมมะนาวติ ยุคนั้นแม่ไม่ใช่แองกี้ ยุคสมัยเขาเรียนประถม
มีอยู่
มีอีหลี
ฟ้าเหลืองหน่อยๆยังขวดเดียว
เธอได้นั่นเลือกคนเดียว
เอาบ่
สีเพื่อเก
เอาบ่
เอามาเปลี่ยน
ดูปากนิชาไหม ดูปากนิชาไหม
ปากนิชานะคะ ฟ้า
เริ่ม
ขอบคุณครับคุณน้องหญิงนะ
เฮ้ยคือเราแล้วบอกอาจารย์นะ
พี่กุ้ง
โอเค ครบยังยังยังโอเคขอบคุณนะ
มันจะมาถูก
ไม่ยัง
มันนี่อันนี้
นั่นไงไม้แขวนผ้าเรามีอยู่นะ ไปไหนแล้ววะ ไม่ ให้บอกว่าให้ไปซื้อตัวนี้
มันมันต้องไปเย็บนี่ก่อน
เย็บ
ยังไม่ได้เย็บ
ที่ฉันบอกนะไหม
เพราะว่าขนหัก
เงียบคางเลยเงียบคางที่เคยบอก
หมดแล้ว
รถจะมีหมองว่างไปสูตรบอ
ฉันออกรถหกล้อใหม่เธอบรู้เรื่องที่นี้
มันจะว่างไหมเห็น
ฉันเอารถหกล้อใหม่
เด้อ
ฉันไปแต่ของฉันคนเดียวไหม
เอาเก็บสุดบอก
เอาไปเก็บซื้อองค์หญิงอย่างเดียว ขอบคุณ เอฟ ซี องค์หญิงนะคะ โอมเอ่อองค์อิงอุ๋งอิงของเราให้นะคะ กับหกล้อคันใหม่ให้ซอกุ้งคนชุดองค์อิงอย่างเดียวขอบคุณมากๆค่ะ
เฮีย
วันนี้นี่
แล้วจังหวะกัน
อิงกันสบายใจได้เขามีหกล้อ
เขามีหกล้อค่ะ ใส่หกล้อนะคะ ใครอยากตัดมาให้ตัดมาเลยนะคะ แต่ขอร้องอย่างเดียวตัดให้เท่ากับไซส์น้องด้วยนะคะ ไม่ตัดเล็กกว่านะคะเพื่อว่า
อย่ามาตัดซ้ำพี่หมอนเด้ก็ได้
อ่า น้องโตแล้ว
เอาไปใส่สุพีจีกับอะไร
ให้พี่จีใส่กับอะไรเด้
ถ้วยโฟมถ้วยโฟมเอาตัวใหม่มาเลย
จ้าอยากซิมเบิงมันมีแบบสี่รุ่นใหม่อยากซิมเบิงมันก็แจกวิวีของป้า
เบิดไปน้ำน้ำหมดแล้วหรือยัง
เหลืออยู่แม่ไม่เยอะ
เร็วๆนะคะ น้ำเหลือสามขวดสุดท้ายแล้วนะคะ
เอา
ถุงขยะกันเพียบ
จะว่าไปขายบ่
บริสองสี่ขวดสุดท้ายนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลยนะคะ ถ้าไม่หมดก็ยี่สิบบาทค่ะยี่สิบบาท
สุดท้ายแล้วอ่ะแม่กุ้ง
อ่ะ
มันไม่ได้ยืนหัวได้เลย
อ่ะเลือกเลยค่ะ
เอาไปเลยว่ายืนอย่างนั้นผมว่ายืนหัวเลยนี่
อื้ออื้อ
เออคนเด่นนะ
ฮะ
เฮ้ยว่าทำการแสดง
หาบาทสิบบาทค่ะหาบาทสิบบาทหมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลย
โอ้พี่พี่พี่ชวนย่างมาไว้พี่
เอากี่คันเนี้ย
พี่พี่พี่ แม่โอนแล้วนะ
โอเค พอแล้วจะมีของตุ้ยอีก ของตุ้ยกับของคอนไว้เดี๋ยวสี่ร้อยนับอะไรเด้อของไอ แอล อี ดี อ่ะ แอล อี ดี พี่คอนวอยหลังอ่ะสี่ร้อย
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยพันสี่ร้อยบาท
เอานับไปแล้วหายมันบอก
เออสี่ร้อยบาทก็บ่หน่อยเด้อ
พอแล้วเดี๋ยวตั้งนับ น้ำจิ้มเพกอะไรจ้าน้ำจิ้มเพกอะไรค่ะ
มันต้องทอดหมดนั่นแหละ ซ้ำกัน เอาไปซาลาไปใส่
ยังแจก
เหลือแต่สายอย่างเดียวเลยค่ะเหลือแต่ในสายอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ไงจะไทยคลิปเลย
หากินยังยากอยากเบิ้งก็เบิ้งไม่อยากเบิ้งก็ต้องเบิ้ง
เพราะว่าอัพไปแล้ว
อัพไปแล้วไหม
อ้าวขึ้นเวทีลูกบอสกับแม่หน่อยมาถึงแล้ว มามาลูกคุยเร็วจบเร็ว เข้าเร็ว ฟังเร็ว และเมื่อนี้เน้นๆสองคอนที่แล้ว
อะไรคือ อะไรคือเน้น
ได้ยินข่าวว่าเสียค่าคอนมาหน่อยบาทแต่วันนี้บอสโจบอกว่า
เหรอ
เปิดสอนฟรี
อืมก็ดี
เพราะฉะนั้นบอกนะลูก
ก็ไม่ได้ว่าอย่างก็ดีไง
ในกลุ่มใครที่อยู่
เพราะมันมี
นี้ได้ยินแล้วเข้าด่วนนะครับเป็นงานสำคัญนะ
ข่อยก็ยังบ่เป็นเด้
ยังไม่ได้รู้อย่างนี้
ยังยังบ่รู้เลยยังบ่รู้เลย
เขามาฟังกัน
เฮ็ดหน้าปกก็บ่เป็นถ่ายคลิปก็ยังบ่รู้ว่าจะต้องเฮ็ดไปไหนต่อหั่นนะไลฟ์สดก็ยังบอกคนกับคนบ่ถูกอยู่
ที่ได้ฟังที่ได้ฟัง
ไปแนวทางของทางผู้บริหาร
หมู่เพิ่นเสียค่าคอนเรียนเด้อ เจ โอ วัน เจ โอ ทู และนี่สิทธิพิเศษ
สี่พันแปดหรือแปดพันสี่
กันหลายคนครับต่างคนต่าง
สี่แปดอย่างนี้ล่ะจำได้แต่สี่แปดหรือแปดสี่ล่ะ
หลายใจครับ
งวดที่มานี่บ่
สู้ไปทางเดียวกันให้ได้
นะ
เรียนเชิญครับทุกแผนกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเวทีเครื่องเสียงนะครับมาเลยครับ
เลขล้าวบ่มื้อนี่
เล่าได้ตัวใด
บ่รู้คือกันซื้อยังบ่ไกลอีกตัวอยู่
เก้ามันมีล่ะพี่น้อง
บอสโยมาถึงแล้วนะครับ